สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับช่องโก๊ะปิ๊กกับพี่แอมนะครับ
ใช่แล้วครับ
น้องโก๊ะพี่แอมครับพ่อมีเรื่องจะเล่าครับ เมื่อหลายวันก่อนพ่อไถ feed โซเชียลไปเจอคลิปคลิปหนึ่งนะครับเพื่อนๆอ่าเขารีวิวเบเบดนะเขาบอกว่าเป็นเบเบดแท้ เป็นงานของเกาหลีนะครับเพื่อนๆเป็นอ่าวิสาทลอสลดราคานะครับเหลือเพียง 285 บาทนะครับพ่อก็เลย <laughs> น้องโก๊ะเอาเนาะพ่อก็เลยได้ทำการสั่งมานะครับ เพื่อพิสูจน์ว่ามันของจริงหรือของปลอมอ่าพอของมาถึงก็ปรากฏว่าสภาพครับเพื่อนๆแล้วก็เป็นของ
ปลอม
เป็นงาน fake นะครับเพื่อนๆไม่ใช่ของจริงนะครับ นี่พอของมา 2 ชิ้นนะครับ เกือบ 300 นะเพื่อนๆนี่ เวลาเพื่อนๆอ่าไปเจอรีวิวอะไรแบบนี้ก็ระมัดระวังกันหน่อยนะครับอย่าเห็นแก่ของถูก ที่พ่อสั่งมานี่ก็อยากพิสูจน์ว่ามันมันเป็นของแท้หรือของปลอม เพราะว่าอ่าในรีวิวในรีวิวใต้สินค้าน่ะไม่มีใครรีวิวเลยเพราะว่ามันเพิ่งขึ้นมาเนี่ยคนไทยก็หลอกกันเองนะเพื่อนๆมาทำคลิปรีวิวอย่างดีปักตะกร้าด้วย แต่สุดท้ายของได้มาเป็นงาน fake อ่ะพ่อก็เลยเอางาน fake อีกอันมาเปรียบเทียบนะเพื่อนๆนี่เป็นวิสานรถทั้งคู่
นี่นี่
แต่ตีแบรนด์คนละแบรนด์นะเพื่อนๆ อันนี้เราซื้อมาในเมืองเพียงเท่าไหร่นะโกะ
อืม แปดสิบเก้าบาท
อ่าแปดสิบเก้าบาทกับเกือบสามร้อยเลยนะเพื่อนๆ fake ทั้งคู่
ครับ
เดี๋ยวให้น้องโก้กับพี่แอมไปแกะรีวิวกันแบบชิ้นต่อชิ้นเลยนะเพื่อนๆว่ามันมีความเหมือนแตกต่างกันยังไงเนาะ
ค่ะ
ไปไปตั้งเอ่อสนามกันด้วยครับน้องโก้ไปลุยมาครับเด็กๆครับ มาแกะกันเลยครับ
โอเคครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันชิ้นต่อชิ้นเลย โอเค แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ นี่ตัวชุดก็จะไม่ได้ห่อถุงมานะครับ
นั่นแหละครับ
ส่วนอ่าเจ้าเบเบ้ก็ห่อมาเป็นถุงเดียวกันเลยนะ
ครับ
ส่วนฝั่งนี้นะครับของพี่แอมเป็นไง
นี่ห่อถุงมา
ห่อถุงมาทั้งคู่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าตัวตัวดึงก็คนละสีนะครับ
ใช่
ครับ
นี่
แถมของพี่เอ็มงออีกต่างหาก
อ่าไหนลองจับชิ้นส่วนหน่อยหนูมันต่างกันไหมผัดกันจับครับ
อันนี้มันจะมีความนิ่มกว่า มันจะอ่อนกว่าอันนี้แข็ง
อันนี้แข็งมาก
อ๋อ
มาก แล้วแล้วมันงอแล้วมันก็แบบเหมือนมันจะหักแล้วอะ
อ่าฝั่งนี้คือฝั่งที่พ่อสั่งมาเนาะของพี่แอมคือพ่อสั่งนะครับ
ค่ะ
ของน้องโก้คือที่น้องโก้แวะซื้อนะครับเพื่อนๆมาเดี๋ยวเรามาแกะกันชิ้นต่อชิ้นเลย
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ
ต่อไปตัวชักก่อนดูตัวชักก่อน
นี
อ่าตัว่ ชุดตัวชุด
พี่เอ็มแกะเลยนะ
แกะเลยพี่แอม
นี่
เราก็เอามาเปรียบเทียบใกล้ๆเลยครับ
โอ้
เหมือนกันหรือเปล่าพี่แอม
ของโนโกะของพี่เอ็มมันจะเป็นสีดำด้านๆ ของโนโกะมันจะเงาเงาๆนี่
โอเคครับ แล้วก็
ไง
เป็นไงพิมพ์เหมือนกันไหม
เขียนว่า
อืม
เหมือนกันแต่ว่าของน้องโกไม่มี X ของพี่แอมมี X
อ๋อนี่นะเพื่อนๆ ตัวหนังสือก็
Wonder Launcher
ฟอนต์ฟอนต์ก็จะมีคนละขนาดนะครับ ของพี่แอมจะฟอนต์เล็กของน้องโก้จะฟอนต์ใหญ่
ครับ
โอเค แกะตัวเบเบ้เลยครับ
นี่ตัวเบครับ นี
ขอ่งพี่แอมพี่แอมรู้สึกว่ามันจะเงากว่านะ
ได้แล้วครับ
ที่ดูด้วยตานะที่พ่อเห็นนะครับ ของน้องโก้จะสีสดกว่าเข้มกว่า ส่วนฝั่งของพี่แอมก็จะสีออกจางๆจืดๆนิดเดียวนะ นิดเดียว
เงาเงา
ครับ
ส่วนในตัวตัวเออที่เป็นโลหะตัวนี้นะครับ ก็จะแยกไม่ออกนะเพราะว่าแยกไม่ออก
ไหนพี่แอมขอดู
ครับ แต่ของน้องโก้จะมีความคมกว่า พิมพ์ก็จะคมกว่า ต่อไปเป็น ratchet
ลูกเชด
นี่ล็อกเช็ดไหนดูด้านนี้ก่อน
นี่ลูกเชดห้าหกศูนย์
ให้เพื่อนๆดูด้วยครับ
นี่เพื่อนๆ อันนี้ของโนโกะนะ
ของนกก็มี R กับ L
ของโนโกะสีจะเข้มกว่า
ใช่ สีเข้มกว่า แต่ว่าก็เป็นหัวน็อตสี่แฉกเหมือนกันใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
โอเค เฟกทั้งคู่ ต่อไป
ต่อไปบิด
ต่อไปบิด
นี่บิดเหมือนกันเลย
บิด
บิดแยกไม่ออกเลยเพื่อนๆอุ้ยนี่ตรงนี้ตรงนี้นี่เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ
อ๋องานจะตัดไม่ค่อยเรียบ แล้วก็จะมีเขาเรียกอะไร
มันมี
ตรงบากมันก็ไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆเห็นไหม
ครับ
อ่ะประกอบเลยครับ
ไปเลยครับ
อย่าหลงกันนะ
ครับ
บิดนะเพื่อนๆ ใส่อ่าได้แล้วได้แล้ว
ส่วนสูงมันเท่ากันไหมไหนลองวัดหน่อยเอาตั้งกับพื้นครับ เท่ากันไหมเอ่ย
ของพี่แอมสูงกว่า
อ๋อของพี่แอมสูงกว่าแบบชัดเจนเลยนะเพื่อนๆ
นี่เพื่อนๆ ตูดน้องโกมันโดนตัด
ไม่ใช่ตุ่นน้องโก้
ตุดนกโกะ
ตุ่นตุ่นโบเบเบด
อ๋อตูดเบเบ้
มามาลองเล่นกันครับพี่แอม
เฮ้ยทดสอบความลื่นดีกว่า
ยิ่งยิ่งเตี้ยยิ่งยิ่งเบิร์ดได้ง่ายเลย
ลื่น
เบิร์ดแบบไหนครับ
เบิร์ดตีลักเช็ดครับ
ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่
นี่ของนกโกะ
โอ้ยของน้องโก้ลื่นกว่า
ของพี่แอมมันฝืดๆอะเพื่อนๆ ไม่ได้ไม่ได้
มา มาลองกันสักสักช็อตสักตา
สักตั้ง
สักตั้ง
มา โอ
โชว์โชว์เบสก่อนโชว์เบสก่อน
้
โชเบต
เบส
เหมือนกันเดดีแล้วจะจำได้ไงเนี่ยเราจะจำยังไงได้เนี่ย
โชบิด จำจากตูด
ถ้ามันแตกทั้งคู่ทำไงเนี่ย
คือวันโก
three two one go เฮ้ยของใคร
ของใครเนี่ย
เฮ้ย
แตก
ของใครอ่ะ
เอ๊ะอันนี้ อันนี้ของใคร
เดี๋ยวให้เวลาตรวจสอบแป๊บนึงครับ
ของโกะ
ของน้องก็
เฮ้ยของพี่เอ็ม
ของพี่แอมแตก
เฮ้
ประกอบไหม
ยนี่ set three two one go
เฮ้ยอันไหนของน้องโก้เอ้ยน้องโก้อยู่ข้างของพี่แอมลงไปกลางแล้ว ของน้องโก้วนเอาน้องโก้ลงไปแทนเอาน้องโก้โดนตียังไงต่อครับ ยังไงต่อของน้องโก้วนพี่แอมอยู่กลาง ของน้องโก้ลงไปแทนที่แล้วครับ ตอนนี้เพื่อนๆ แล้วก็ยังไงต่อ เจอกันที่ตรงกลางแล้วครับ มันเป็นสายเลยน้องโก้
สาย stamina ครับ
stamina นี่คือ
พลัง
หมุนนานอะไรอย่างงี้เหรอครับ
ครับ
อ้าวหมดแล้ว
อ้าวของใครของน้องโก้แพ
ของ
้
เอ้
น้องโก
โอเค
พี่แอมชนะ
มันก็ไม่ได้มีความต่างกันมากนะเวลาเล่นนะครับแทบจะแยกไม่ออก ส่วนชิ้นงานนี่ก็ต้องสังเกตดีๆนะครับ
ครับ
ถือว่าเฟกทั้งคู่ โอเค
ใช
ขอ่งพี่แอมก็จะมีด้ามแถมมาให้ด้วยนะเพื่อนๆนี่สำหรับของพี่แอมนี่ราคาเกือบ 300 ถือว่าไม่คุ้มเลยนะเพื่อนๆ ใครจะซื้อเบเบดของแท้ก็ดูดีๆนะครับ
ใช่ครับ
หาร้านที่น่าเชื่อถือได้นะครับ แล้วก็จะเห็นแก่ของถูกนะ
ครับ
นี่น้องโก้ก็สั่งมาเป็นตัวอย่างแล้วสำหรับคลิปนี้น้องโก๊ะพี่แอมพ่อก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ไว้เรากลับมาเล่นกันใหม่คลิปหน้าครับบุยๆครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ที่ชุดฝืดมากเลยเพื่อนๆ
มาพี่อ้ำมาโกชุดกันดีกว่า
three two one go
ว้าว